โอเคครับก็อยู่กับรหัสสินค้า 287 ในราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองครับทุกคนครับนะมาหน้าโปรไฟล์มันด้วยเลเวล 59 ไลค์ 1,058 ครับนะก็ตามนี้ครับสิทธิ์ขั้นสูงของเราต่อไปมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครกันบ้างครับนะทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นซีโร่โคโนไฮโตะอโลกอะไรต่างๆตัวละครหลักครบเซตเลยนะครับทุกคนมาดูกันที่แฟชั่นเครื่องแต่งกายครับไม่ว่าจะเป็นหัวคงหัวขาวครับนะ <coughs> นี่เลยครับนะหัว JM สีขาวครับก็มีเหมือนกันครับทุกคนหัวยากุซ่าของเราครับนะตึงๆแร่ๆเลยนะครับต่อไปนะครับมาดูกันที่นะครับแฟชั่นหน้ากากกันบ้างครับหนวดของเราครับนะนี่เลยครับหนวดของเราแว่นตรงแว่นตาอะไรต่างๆครับครบเซตผ้าปิดปองปิดปากแห่งความโสดอะไรต่างๆครับสุดเซตของเราครับนะเจปูลูกบวชอะไรต่างๆก็มีเหมือนกันครับทุกคนเสื้อโครงกระดูกกางเกงโครงกระดูกนะครับเสื้อชุดไฟตรงนี้ก็มีเหมือนกันครับบอกเลยว่า 1,000 เพชรนะครับทุกคนเอาเรื่องเหมือนกันนะครับก็ตามนี้เลยนะครับนะชุดเสื้อของเรานี่ครับต่อไปนะครับดูที่แฟชั่นของกางเกงกันบ้างครับนะมันเป็นกางเกงบาวบงบาวบันกางเกงดงแกงแดงนะครับนะกางเกงโครงกระดูกเห็นมาหลายคนเนี่ยถามหาพี่ครับขอมีกางเกงโครงกระดูกหรือเปล่าครับนี่เลยครับชุดนักบุญสีดำนะครับนะเขาบอกว่าเอาไปย้อมหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจครับนะรองเท้าผ้าใบครับนี่เลยนะครับนะรองเท้าผ้าใบเลดไอครับรองเท้าก็มากมายครับสายไฮลงไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยครับนี่เลยครับนะคาร์บอนในโตสปีดครับต่อไปมาดูที่ชุดเซ็ตของเราชุดซ้างอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับกล่องของเรานะครับแล้วก็มาดูอื่นๆครับคิตตัน23ลูกแก้วอีก4ลูกครับแล้วก็พิมพ์เขียวอีกมากมายต่อไปดูกันที่เป็นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับ <coughs> ครับไปที่คิลลี่เลยครับตัวละครของผู้หญิงครับนั่นนี่เลยครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นหัวหงหงอะไรต่างๆครับครบเซตนี่ครับทุกคนครับหมวกโอหมวกเอฟสำหรับผู้หญิงก็มีเหมือนกันเสื้อเปลาปาโต้ของเราครับหนวดคงหนวดขาวครับนะนี่เป็นไงครับที่ปากของเรานะครับแฟชั่นหน้ากากครับนี่เลยนะครับสุดเซตของเราครับนะว่าจะเป็นมนุษย์นกหินครับมนุษย์หินครับที่หลายๆคนเนี่ยตามหาใช่ไหมแต่ว่ามันไม่นำกลับมาขายแล้วนะครับทุกคนครับนะต่อไปดูกันที่นะครับแฟชั่นการแต่งกายกางเกงกันบ้างครับก็ตามนี้เลยนะครับนะสำหรับใครเนี่ยถ้าเป็นสายไฮลงไฮไลท์เนี่ยทุกคนนะสามารถนำไปเล่นได้เลยนะครับในราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองครับ แฟชั่นของกางเกงนี่ครับทุกคนครับต่อไปก็ดีนี่ครับที่เลยครับสุดเซตของเราต่อไปดูที่คู่หูตัวละครครับคู่ของเราเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นเมียวอะไรต่างๆครับทุกคนนกฟินิกซ์เวล7ด้วยครับสายไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับคอลเลกชันท่าทาง นี่เลยครับท่าหมัดไฟไซตามะนะครับท่าฟรีคิกนะครับท่านั่งจิบกาแฟท่าปอแปะอะไรต่างๆครบเซตนะครับทุกคนนะครับกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงกระเป๋าน้องต่ายชมพูนั่นเองครับทุกคนกล่องดวงใจของเราครับนี่เลยครับกล่องแห่ๆนะครับยานพาหนะก็ตามนี้ครับแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรงของเรานี่ครับนี่เลยนี่ครับฟอร์สเคนบอร์ดแล้วก็ร่มชูชีพครับแย้มยิ้มด้วยนะครับแล้วก็ภาพพื้นหลังของเราครับไม่ว่าจะเป็น Silver ซีซั่น7ซีซั่น8นะครับบอกเลยว่าของที่อยู่ในซีซั่นเนี่ยทุกคนไม่นำกลับมาขายนะครับแล้วก็นี่เลยครับทุกคนครับนะตามเราก็ตามนี้ครับต่อไปดูที่อาวุธปืนกันบ้างครับทุกคนครับในราคา 1,000 บาท M4 ครับนะ AK ของเราก็มีเหมือนกันครับ M14 ครับสกาคิวปิดเลิฟ6ชั่วโมงนะครับสกาก็ตามนี้เลยนะครับก่อสร้างของเรา SKS ครับทุกคนฟาร์มัส XM8 ครับลั่น2ครับนะ M60 ครับ AN ลั่น2ครับนะ AUG skin นี้ยิงหัวดีมากนะครับแต่เสียดายเอาไม่ทัน UMP ของเรานะครับทุกคนครับนี่เลยนี่ครับนะ MP5 ของเรา VS นะครับ MP40 นะครับ P90 นั่นเอง shotgun ของเรา Skyline ครับนี่ครับสเปซ sniper pistol ของเราครับมาลีกระทะ4นี่ครับมีดหัวตัดอีก6ครับไม้บอลอีก3นั่นเองครับฟิตของเรานี่ครับหมัดจริงจังครับเชาะเชาะฟูฟูนี่ครับนะนี่เลยครับทุกคนระเบิดมือ21รูปแบบไอบอลอีก3อันครับแล้วก็ตามนี้ครับ M79 แล้วก็แกตติ้งในราคา 1,000 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับโอเคครับสินค้า 288 นะครับทุกคนครับในราคา 1,500 บาทครับทุกคนมาดูกันที่หน้าโปรไฟล์ของเราเลเวล64ไลท์ 1,900 นั่นเองครับทุกคนครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้มีหัว RUOK ถือว่าไปต่อกันได้ยาวๆครับไปดูที่แฟชั่นกันแต่ละครกันบ้างครับทุกคนครับนะนี่เลยครับนะเดี๋ยวดูตัวละครกันก่อนเลยกันนะครับนะวันของเราครับทุกคนครับนี่เลยครับโคโนซิโร่ไอโลกไอไฮโตอะไรต่างๆครบเซตครับทุกคนต่อไปดูกันที่นะครับแฟชั่นหัวครับทุกคนครับนะนี่เลยครับหัวแมว GM ครับตาดงตาแดงมาอีกแล้วครับทุกคนครับนะแฟชั่นชุดม่วงของเรานะครับนี่เลยนะครับทุกคนชุดทรงชุดเซตอะไรต่างๆครับไปดูที่แฟชั่นหน้ากากครับทุกคนครับนะเป็นไงนะครับทุกคนหัวตึงๆครับก็นี่เลยครับคาบุกงคาบุกิอะไรต่างๆใช่ไหมโอ้โหน่ากลัวมากมายครับทุกคนครับนะต่อไปดูที่นี่ครับแฟชั่นหน้าเปปากครับหน้าตาแดงของเราก็มีเหมือนกันครับเสื้อผ้าครับทุกคนเนาะเจปูลูกบวชครับนี่เลยครับ Shadow Chaos ใช่ปะShadow Chaos ครับชาออสนะครับแล้วก็นี่ครับชุดทรงชุดเซ็ตสีม่วงของเราครับนะถอดทรงถอดเสื้อมีปืนด้วยนะครับน่ากลัวจัดเลยนะครับนะบุรุษปริศนาของเรานะครับเสื้อแต่อ้อยชุดส้มอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับต่อไปนะครับทุกคนครับดูกันที่นะครับแฟชั่นของกางเกงกันบ้างครับทุกคนครับนะนี่เลยครับกางเกงของเราครับว่าจะเป็นนะครับกางเกงสีดำนะครับรองเท้าผ้าใบอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับนะนี่เลยครับสีดำนี้เขาก็เห็นใส่เยอะอยู่นะครับนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อย่างปีกนกครับทุกคนครับมาแน่นอนครับทุกคนรองเท้าผ้าใบของเราครับมาดูแฟชั่นรองเท้ากันบ้างครับมันจะเป็นรองเท้าขาวนะครับรองเท้าเทควันโดอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับชุดเซตของเรานะครับนี่เลยนี่ครับนี่ครับคิดตันอีก55ลูกแก้วอีก1ลูกก็พิมพ์เขียวอีกมากมายตัวนี้ก็นะครับตัวนี้นะครับตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับนะเซตของ RUOK ครับหัว RUOK นี่มาแน่นอนครับหลายคนนี่ชอบใช่ไหมครับนะแต่มันก็สวยดีครับทุกคนครับนะมันแบบว่านี่ครับเซตเป็นลาบาโต้ของเราแล้วก็เป็นตรงเป็นตาครับทุกคนครับนะหัวสุนัขจิ้งจอกครับหนวดโค้งหนวดขาวนะครับแล้วก็หัวตัวนี้นี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะหัวตัวไหนนะครับนะนี่เลยนี่ครับทุกคนครับวอลโมโกอะไรต่างๆนะครับทุกคนครับแล้วก็ตามนี้ครับไปดูที่นะครับหน้ากากครับเสื้อผ้าของเราก็ตามนี้ครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นชุดซีซั่น3ซีซั่น4ซีซั่น5นะครับนะชุดเทควันโดผู้หญิงนี่ก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับแล้วก็เสื้อคอเต่าอะไรต่างๆครับบอกเลยว่านะครับวัยรุ่นชอบใส่เฉพาะเสื้อคอเต่านะครับต่อไปดูที่แฟชั่นของการรองเท้ากันบ้างครับก็ตามนี้เลยครับนะชุดเซ็ตของเราก็นี่เลยนะครับที่คู่หูกันบ้างครับคู่หูเนี่ยจะมีอะไรดึงครับในนกฟินิกซ์เลเวล7ครับทุกคนครับบอกเลยว่าอัพ skin ไฟด้วยครับใส่อะไรในไม่ควรพลาดนะครับนะนี่เลยครับท่าทางของเราท่าให้หัวใจครับทุกคนครับท่ากระโดดขึ้นรถอะไรต่างๆท่ามอบดอกไม้นี่ครับท่าตีลังกาท่าสู้ๆ Booyah อะไรต่างๆครบเซตเลยครับนี่ครับทุกคนกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงครับทุกคนครับหมุนได้ด้วยครับนะแล้วก็คอมบักเกรฟของเรายานพาหนะของเราก็นี่เลยนี่ครับแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรงครับฉลาม IT นั่นเองนี่ครับต่อไปดูกันที่บันนี่เฟรชชี่ครับแล้วก็ภาพพื้นหลังนั่นเองครับทุกคนครับบอกเลยว่านะครับซีซั่น 4 V4 ซีซั่น5นะครับแล้วก็รูปนี้เลยครับทุกคนนะครับรูป เป็นไงตึงๆครับทุกคนครับนะไปดูที่อาวุธกันบ้างครับทุกคนครับอาวุธเนี่ยนะครับนะ M4 ลั่น2ครับ AK มังกรขาว NK ยูนิคอนสีม่วงครับ M14 ของเราสกาคิวปิดเลิฟนะครับลั่น2ด้วยนะครับกอซ่าของเราสกาอีก8กระบอกครับกอซ่า2 SKS นะครับ M ฟ้ามาของเรานะครับ M ปง M8 ครับ M60 นะครับ AN94 นั่นเองครับ SMG ของเราครับ3กระบอกครับ MP5 นะครับทุกคน MP40 P90 นั่นเองครับช็อตกันกันบ้างครับลูกซองครับ Evo สีเขียวครับทุกคนลูกซองเยอะมากครับสไปอีก3กระบอกครับ sniper สีเหลืองทองก็มีเหมือนกันครับคา98ครับพี่ตั้นของเราก็ตามนี้ครับตัวนะปืนพลังฟื้นพลังสีนี่เลยครับสีขั้นสูงนะครับ มารีมีกระทะนักแข่งครับทุกคนครับมีโทตัดอีก7ไม้บอล3แล้วก็คณะไฟติน่าล็อบบี้สุดเทพสุดแลครับระเบิดมืออีก7รูปแบบไอวอลอีก4อันนั่นเองครับทุกคนอาเธอร์ของเรามาด้วย M79 นะครับทุกคนครับสำหรับใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยครับ 1,500 บาทเฮ้ยครับพี่ครับได้สินค้า289นะครับทุกคนครับในราคา 1,200 บาทครับทุกคนครับนี่เลยครับมาด้วยเลเวล60ไลท์1,696ครับทุกคนครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้ครับดูที่กันตัวละครกันบ้างครับทุกคนครับซีโร่ของเราครับนะเป็น ID ที่โกงมากครับยิงส่วนที่ในขี้แตกขี้ไหลขย้อยครับมันจะเป็นหัวขาวครับทุกคนครับเซตนี้เลยครับซุปพี่ตรงพี่ตูน 2P อะไรต่างๆครับนะกล้ามดงกล้ามดำครับหัวของ GM ครับทุกคนก็มีเหมือนกันครับทุกคนก็บอกเลยว่าตึงๆครับนะนี่เลยครับเขาเรียกว่า8บิตนั่นเองครับแสดงว่าต้องมีแน่นอนครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นหนวดคงหนวดขาวครับต้องมีแน่นอนครับทุกคนครับหน้ากงหน้ากากของเราครับทุกคนครับแฟชั่นเครื่องแต่งกายครับนี่เลยครับนะชุดเซ็ตของเราครับถอดทรงถอดเสื้อนะครับนั่นก็มีเหมือนกันครับนี่เลยครับโทของพี่ตุล 2P อะไรต่างๆครับไอชุดสุดเท่สุดแรงครับในราคานะครับแล้วก็เสื้อของ RUOK ครับหายากสีขาวที่ไม่นำกลับมาขายแน่นอนแล้วก็กล้ามดำครับทุกคนครับเป็นไงนะครับหายากสีขาวครับชุดเสื้อซีซั่น5ครับทุกคนครับแล้วก็เสื้อไก่8บิตที่ทุกคนตามหาก็มีเหมือนกันครับในราคา 1,200 บาทนั่นเองครับ289นะครับไปดูกันที่นะครับนะนี่เลยครับเป็นไงครับ กางเกงขาวพี่ตุลสีดำก็มีครับ 2P ของเราครับนะสำหรับใครที่ชื่นชอบนี่ครับทุกคนครับแล้วก็ตามนี้เลยครับแต่ไปดูที่นะครับแฟชั่นของรองเท้ากันบ้างครับในนี่เลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าผ้าบงผ้าใบรองเท้าแตะครับโอ้ยโคตรเท่อะทุกคนดูดิหน้าตาหน้าแต่งตัวละครมันเท่เลยครับสุดเซ็ตของเราครับจารชนสีเหลืองครับผู้เจิดจ้าโอ้ยคุ้มค่าคุ้มราคาครับมีจารชนตัวนี้นะครับแล้วก็ลูกแก้วคิตัน24ลูกแก้วอีก4ลูกก็อื่นนี้มากมายครับต่อไปดูกันที่นะครับตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับแต่ภาพที่เคลลี่เลยนะครับนี่เลยครับนะเราของผู้หญิงก็ตึงๆเหมือนกันครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นตาดงตาแดงของเราครับก็มีเหมือนกันครับนี่เลยครับชุดเมดอะไรต่างๆครบเซตนะครับโดยที่แฟชั่นหน้ากากกันบ้างครับทุกคนครับเสื้อเป็นลาปาโต้ของเราก็มีเหมือนกันครับหนวดคงหนวดขาวแล้วก็ต่างๆครับไปดูที่แฟชั่นหน้ากากครับนี่เลยครับตาแดงครับตาแดงตาเขียวนะครับเพราะว่าเป็นสิทธิ์ขั้นสูงของตาเขียวนะครับเพราะว่ามันมีนะครับทุกคนครับแล้วก็สุดเซตของเราครับทุกคนครับก็ตามนี้เลยครับทุกคนชุดไก่8บาทนี่ครับทุกคน8บิตไม่ใช่8บาท นี่ครับต่อไปดูกันที่แฟชั่นของกางเกงกันบ้างครับใส่ให้ลงไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับอันนี้เลยครับรองเท้าดัดรูปครับต่อไปนะครับดูกันที่เขาเรียกว่านี่ครับรองเท้าครับชุดเซตของเราก็ตามนี้เลยครับชุดอมวยก็มีครับนะชุดเซตของอมวยครับไปที่คู่หูตัวละครกันบ้างครับทุกคนจะตึงที่ไหนครับเมียวเวล6ครับทุกคนครับนะนี่เลยครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นลิงบาบูนก็มีเหมือนกันครับ <coughs> ยังไม่ตั้งชื่อด้วยนะครับนะเอาไปตั้งชื่อกันเองแล้วกันครับต่อไปคอลเลกชันท่าทางกันบ้างครับ มีท่าดันพื้นครับทุกคนครับท่าไก่ครับเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ID นี้นะครับทุกคนดูราคาไม่ผิดแน่นอนครับ 1,200 บาทครับคนครับตึงๆแรงๆเลยครับท่าไก่นี้มาจากไหนนี่ถ้าใครรู้ว่าท่าไก่กับท่าดันพื้นเนี่ยมันอยู่สิทธิ์ขั้นสูงขั้นไหนมันมาได้มายังไงก็บอกผมด้วยนะครับทุกคนครับกล่องไบโอเอนจินครับทุกคนครับพาหนะของเราแอร์พอร์ตสุดเทสแลครับทุกคนใบ8บิตนี่เองครับนะลมซิดเอซุเซนโฟนสมาร์ทบูนนี่เองครับทุกคนแล้วก็นี่ครับทุกคนครับสิทธิ์ขั้นสูงเขาเรียกว่าใช่ดิครับภาพพื้นหลังนั่นเองครับนะแบบใครที่เห็นว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาก็รีบมาเลยนะครับทุกคนครับนะใครที่พร้อมโอนก็รอครับรอผมตอบกลับนะครับแล้วก็ตามนี้ครับภาพพื้นหลังของเรานะครับไปที่อาวุธปืนกันบ้างครับทุกคนจะตึงแค่ไหนครับ M14 ครับ AK มัง AK Unicorn ครับทุกคนครับ M14 สกาดูดิสกาไททันด้วยนะครับแล้วก็นี่เลยครับทุกคนครับเขาเรียกว่ากอซ่า SKS M249 ครับฟาร์มัส SVD ของเราครับโอ้โห SVD สวยๆงามๆเลยครับ XM8 Evo ด้วยนะครับ M60 นั่นเอง M แล้วก็ AN94 แล้วก็ AUG 2 กระบอกครับทุกคนโคตรเท่เนี่ย อยากได้ว่ะทุกคนอยากสุ่มนะแต่ว่าหมดเยอะครับถ้าเราไปสุ่มในตู้เนี่ยถ้าเราไปสุ่มในร้านค้าหมดเยอะครับทุกคน MP5 นะครับ VS MP40 5 กระบอกครับทุกคน P90 แล้วก็ทอมสัน shotgun ของเราครับสกายไลน์หรือสเปซอีก3กระบอกสไนเปอร์สีเหลืองทองด้วยครับคา98 pistol ของเราก็ตามนี้ครับมาลีนี่เลยครับกระทะ3ตัด1ไม้บอล3แล้วก็คาเดนะถือนะล็อบบี้สุดเทสสุดแลฟิตของเราก็ตามนี้ระเบิดมืออีก12รูปแบบครับไอบอลอีก1อันแล้วก็อาร์เธอร์ของเรามาด้วย M79 นั่นเองครับถ้าสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับโอเคครับพี่กับหน้าสินค้า 290ในราคา 2,000 บาท 300นี่ครับ 2,300 บาทถ้วนครับเลเวล 61 ไลท์ 1,900 ครับจาก7คิวอีสปอร์ตครับสิเกิลสูงก็ตามนี้มีเซตของ IOK ถือว่าตึงๆรวมๆนะครับทุกคนครับต่อไปที่ตัวละครกันบ้างครับทุกคนนี่เลยครับซีโร่ของเราครับฮาโลไฮโตะต่างๆครับโมโคครับอะไรต่างๆครบเซตเลยครับทุกคนครับมันจะเป็นหัวคงหัวขาวครับทุกคนครับหัวนี่ครับชุดออร์แกนิกครับทุกคนนะชุดต้งทูพีอะไรต่างๆที่วลาครับนี่ครับหัวบาวันหัวกิงโกโคโลเนียลอะไรต่างๆครับทุกคนครับตึงๆแรงๆหัวยากุซ่าของเราต่อไปดูที่นะครับแฟชั่นของคาบุกิครับนี่เลยครับน่าจะดูกันที่หัวตึงๆนะครับทุกคนครับหัวที่แบบว่าหลายคนที่อยากได้นะครับทุกคนครับนะสุดเซตอะไรต่างๆที่มันแบบว่านะครับที่มันไม่ค่อยสำคัญที่ไม่มีคนค่อยอยากได้ก็ไม่ค่อยจะรีวิวนะครับนะก็ดูกันที่หัวแล้วกันนะครับนะนี่เลยครับทุกคนครับแฟชั่นของเสื้อผ้าครับทุกคนเสื้อถอดเสื้อพี่จงพี่แจ๊ดครับหน้ากากสีดำอันนี้ก็มีเหมือนกันครับนี่ครับออร์แกนิกแย่นะครับทุกคนครับนะเป็นไงครับที่เวลาของเรา เสื้อซีซั่นต่างๆครับทุกคนครับในซีซั่น7ซีซั่น11 12 13 14นะครับชุดอารมณ์ของอะไรต่างๆครับนี่เลยครับชุดเซตของเราครับอุ้ยตัวนี้ก็ตึงเหมือนกันนะครับ ยังไงนะครับนะใส่ไฮไลท์เนี่ยทุกคนนะไม่ควรพลาดครับชุดสีดำครับทุกคนครับ ชุดบอลนะครับยากุซ่าอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับ เป็นไง แล้วก็แฟชั่นกางเกงกันบ้างครับทุกคนครับกางเกงของบาวงบาวันอันนี้ก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับตึงๆเลยนะครับทุกคนครับนะออร์แกนิกแย่แล้วก็นี่เลยครับกางเกงของอโลกใช่ไหมกางเกงของอโลกก็เท่เหมือนกันนะครับแล้วก็ชุดทรงชุดเซ็ตนะครับนะนี่เลยครับชุดกางเกงตัดอ้อยครับแล้วก็นี่ครับ Phantom Fighter นั่นเองครับทุกคนครับก็ตึงๆเหมือนกันต่อไปดูที่นะครับรองเท้าของเราครับในราคา 2,300 บาทเนี่ยตึงๆแรงๆเลยครับออร์แกนิกหัวคาบุกิครับทุกคนแล้วก็นี่20 วันนะทุกคนนะบอกเลยว่า ใส่ครบแล้วค่อยมาขายต่อก็ยังได้เลยนะครับนะคิตัน78 ลูกแก้วอีก14 ลูกนั่นเองครับทุกคนครับต่อไปดูที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับนะอายุโอเคเนี่ยตึงๆดูที่ภาพที่โมโคเลยครับนี่เลยครับทุกคนครับเป็นไงตึงๆครับว่าจะเป็นแว่นตรงแว่นตาหัวอายุโอเคครับก็มีเหมือนกันนะหัวคาบุกิสีแดงครับทุกคนมีเลยครับทุกคนครับนะแว่นตรงแว่นตาของเราเซตเปลาปาโต้ก็มีเหมือนกันครับแว่นตายูโอเคครับที่ชื่นชอบเลยนะครับแล้วก็แฟชั่นตัวนี้ครับทุกคนครับนะเป็นไงแว่นตาสีเหลืองรูปหัวใจสีเหลืองหนวดโค้งหนวดขาวต่างๆนี่นะครับนี่คือแฟชั่นหน้ากากครับเสื้อของเราครับก็ตึงๆจะตึงจะแรงแค่ไหนครับทุกคนครับสายไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดครับใส่เสื้อแรงแดงซีซั่น11ก็ยังเท่เหมือนกันครับทุกคนสายไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนครับในราคา 2,300 บาทนั่นเองครับทุกคนต่อไปดูที่นะครับแฟชั่นของกางเกงกันบ้างครับกางเกงปีกนกอะไรต่างๆครบเซตนะครับนี่ครับสายไฮไลท์ครับต้องตึงเกงรัดรูปแบบนี้ครับก็มีเหมือนกันครับต่อไปดูกันที่นะครับแฟชั่นของรองเท้ากันบ้างครับรองเท้าของเราก็ต้องตึงแรงๆเลยนะครับตามนี้เลยครับส่งสุดเซตของเราก็นี่เลยนะครับต่อไปดูที่คู่หูตัวละครนะครับตัวละครคู่หูเนี่ยทุกคนนะนี่เลยครับนกฟินิกซ์ครับอัพเลเวลเต็มเลยครับแล้ว skin นะครับไฟด้วยนะครับเลชั่นท่าทางครับท่าไก่สุดเท่สุดแรงครับนะในราคา 2,300 บาทนี่ครับท่า บังกล้าใช่ปะทุกคนนะอ่านไม่ออกนะครับ กระเป๋าสบายครับน้องต่ายชมพูของเราก็มีเหมือนกันครับทุกคนหลายคนเนี่ยชอบน้องต่ายใช่ปะแล้วกล่องดวงใจนี่ครับสมบัติมังกรนั่นเองครับยานพาหนะก็ตามนี้เลยครับแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรงครับบอร์ดชิคเก้นบอร์ดครับเห็นคนนี้ใส่เยอะมากครับเพราะบอร์ดตัวนี้เห็นคนใส่เยอะนะครับภาพพื้นหลังของเราครับนักเสียงนักล่าใช่ไหมครับเป็นรูปคำรามนั่นเองครับรูปภาพของเราก็ตามนี้ครับทุกคนครับ A B C ถึง Z ด้วยนี่ครับหน้าตาของเราก็นี่เลยนะครับดูที่อาวุธปืนกันบ้างครับอาวุธปืนจะตึงแค่ไหนครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น M4 ครับทุกคนครับ AK มังกรครับ M14 สกา4กระบอกครับกอซ่า SKS M249 นี่ครับฟาร์มาอีก4กระบอกครับทุกคนครับแล้วก็ M60 นะครับ N90 แล้วก็ AUG 2กระบอกครับน้ำแข็งกับก็นะครับ CR7 นั่นเองครับ SMG ของเรา7กระบอกครับทุกคนครับเยอะมากครับ MP5 นะครับ MP40 นะครับ P90 นั่นเองครับ shotgun ของเราครับลูกซอง Bio Force Skyline ครับสปงสเปซครับแล้วก็นี่เลยครับลูกซองดีแท็กลูกซองแบบว่า Winter ด้วยนะครับลูกซองหิมะแล้วก็ ลูกซองหิมะเนี่ยยิงไกลมากครับทุกคนครับบอกเลยว่าขนาดยิงไกลแล้วเข้าหัวดีมากครับแล้วก็ลูกซองดีแท็กนั่นเองครับ แล้วก็ AWM ครับทุกคนครับ pistol ของเราก็ตามนี้ครับมาลีครับนี่เลยกระทะของนักแข่งครับ6รูปแบบครับมีทองตัดอีก6ครับไม้บอลอีก3ครับคาตานาถือหน้าล็อบบี้สุดเทพสุดแดงคณะไฟด้วยนะครับระเบิดมืออีก11รูปแบบไอวอลอีก5อันนี่ครับแล้วก็อาร์เธอร์ของเรามาด้วย M79 ครับแล้วก็หน้าไม้นั่นเองครับทุกคนครับใครสนใจทักเพจมาได้เลยนี่ครับในราคา 2,300 บาทถ้วนนั่นเองโอเคครับนี่ครับสินค้า 291ราคา 1,400 บาทครับทุกคนครับนี่เลยครับมาด้วยเลเวล65 ไลท์ 2,893 ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับต่อไปดูที่ตัวละครกันบ้างครับจะตึงจะแลแค่ไหนครับนี่เลยครับทุกคนครับเคนลี่อโลคไฮโตะอะไรต่างๆครบเซตนะครับต่อไปก็ดูกันที่นี่ครับแฟชั่นหัวขาวของเราก็มีเหมือนกันครับนี่เลยครับหัวล้นของไซตามะครับนะกล้ามดงกล้ามดำของเราครับนะเซตตาดงตาแดงขอบตาดำนะครับนี่เลยครับหัวของเราครับไม่ว่าจะเป็นหัวผ้าปิดปงผ้าปิดปากของเราก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับนะนี่เลยครับหนวดคงหนวดขาวนี่ครับทุกคนครับหัวสิงโตอะไรต่างๆก็มีเหมือนกันแล้วก็ผ้าปิดปากสีเขียวครับนะเซตของเราครับนี่เลยครับ แล้วก็ไปดูแฟชั่นเครื่องแต่งกายกันบ้างครับทุกคนครับวัยรุ่นปลาคาร์ฟครับทุกคนครับนี่เลยนะครับวัยรุ่นปลาคาร์ฟบอกเลยว่าแพงมากๆครับกล้ามดำของเราวัยรุ่นปลาคาร์ฟเนาะแพงจัดนะครับทุกคนครับบอกเลยว่าถ้าใครสุ่มเนี่ยนะครับมันอยู่ในกิจกรรมสุ่มแบบไม่การันตีได้นะครับทุกคนครับคือสุ่มไปเรื่อยๆก็ได้นะครับนะแต่ก็ไอดีนี้ก็มีครับทุกคนครับแต่ว่าถือว่าแพงเหมือนกันนะครับทุกคนครับวัยรุ่นปลาคาร์ฟในราคา 1,400 บาทครับทุกคนครับถ้าใครสนใจเนี่ยทักเพจมาได้เลยครับนะชุดเส้นนะครับรองเท้าก็มีเหมือนกันครับ21 วันนะครับนะใส่ครบ21 วันแล้วนำมาขายต่อยังได้เลยนะครับแพ็คของเราครับนะกล่องของเราก็นี่เลยครับทุกคนครับแพ็กเกจของเราครับก็จะมีตามนี้ครับเอาไปเปิดครับโอ้โหแพ็กเกจยังไม่ได้เปิดเยอะมากครับทุกคนบัตรเพิ่มต่างๆครับอื่นครับคิตตันอีก1ลูกครับเอาไปแลกได้เลยครับเศษคิตตัน77ลูกแก้วอีก3ลูกนั่นเองครับเพื่อพิมพ์เขียวแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่ออีก1ใบซื้อไปเนี่ยเปลี่ยนชื่อก่อนได้เลยนี่ครับไปนะครับดูกันที่นะครับแฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับนี่เลยครับทุกคนครับไม่จะเป็นหัวอะไรตึงๆต่างๆครับก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับแฟชั่นของหน้ากากครับเซตเป็นลาปาโต้ของเราครับทุกคนหนวดคงหนวดขาวครับแว่นตา เติร์กไลท์นะครับแล้วก็นี่เลยครับทุกคนครับแฟชั่นเสื้อนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นสายไฮลงไฮไลท์ครับนี่เลยครับนะใส่แล้วผมว่าควรน่าจะใส่นะครับนะตัวนี้เท่เหมือนกันครับนะโชว์กล้ามของผู้หญิงด้วยนะครับแล้วก็ชุดบอลต่างๆครบเซตเลยนะครับต่อไปดูที่นี่ครับนี่เลยนะครับกางเกงของเราครับสายรัดลงรัดรูปก็มีเหมือนกันครับสายอะไรมันต้องรัดรูปใช่ป่ะมันต้องรัดตูดรัดเป้าใช่ป่ะรัดนมนะครับทุกคนก็ตามนี้นะครับไปดูที่คู่ตัวละครกันบ้างครับทุกคนในราคา 1,400 บาทครับชิบะครับทุกคนครับนกฟินิกซ์เลเวล7เลยครับคนไม่ต้องไปอัพอะไรให้มากมายครับคอลเลคชันท่าทางของเราครับท่าไก่มาอีกแล้วครับทุกคนครับท่าทางของเราครับ 1,400 บาทครับ มีท่าไก่กระตากกระตากด้วยนี่ครับกระเป๋าเทศสุดแรงน้องต่ายชมพูนั่นเองครับโอ้โหกระเป๋าเยอะมากครับไอดีนี้ <coughs> เนี่ย นะครับก็ไม่ได้พูดนี่ครับทุกคนครับนะก็เลื่อนไปเลื่อนมานะครับนะนี่เลยครับนะร่มชูชีพถ้าพื้นหลัง ก็ทำนี้เลยนะครับทุกคนครับนะผมไม่รู้ครับว่าต้องเปิดหน้าป่ะทุกคนนะถ้าเปิดหน้าก็ประมาณหนึ่งนี่ครับนะแล้วก็ FC ถึงทีด้วยนะครับตาของเราก็ตามนี้ครับทุกคนนะมาดูที่อาวุธปืนกันบ้างครับทุกคนนะ M4 ครับทุกคน AK 7วันครับทุกคนครับนะ M14 นี่ครับสกาไททันครับ แล้วก็กอซ่าครับ SKS ของเราครับ M249 ครับฟาร์มัส A นี่ฟาร์มัสอีก6กระบอกครับทุกคนครับ X8 ลั่น2ครับ M60 AN94 ครับทุกคนครับดูดิทุกคนแล้วก็ AUG แล้วก็ Woodpecker นี่เองครับ MG ของเราครับทุกคนครับ UMP MP5 VS MP40 P90 นี่ครับสกันของเราครับนี่เลยนี่ครับ Bioforce อะไรต่างๆครับทุกคน Skyline ครับสเปซอีก2กระบอก Sniper นะครับทุกคน Yellow Puma พิซซ่าของเราก็ตามนี้เลยครับมาลีนี่เลยครับทุกคนกระทะ4รูปแบบครับ3รูปแบบไม่ต้องตัดอีก5ครับไม้บอลอีก3แล้วก็คณะถือลบหน้าล็อบบี้ด้วยนะครับเลชั่นทางระเบิดอีก10อันครับทุกคนครับแล้วก็มีไอวอลตัวนี้ครับทุกคนครับบอกว่าสวยงามมากมากครับไอวอลงูเหลือมของเรานะครับนะบอกเลยว่าไม่นำกลับมาขายแน่นอน E79 นะครับทุกคนครับแล้วก็ตามนี้ครับในราคา 1,400 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับโอเคครับพี่ครับว่าสินค้า292เลยครับ800 บาทนั่นเองครับทุกคนครับบอกเลยว่าตึงๆแรงๆครับนะมาด้วยเลเวล60ไลท์1,000ครับทุกคนสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้ครับทุกคนครับของแรเยอะมากครับผมไปแอบส่องมาดูแล้วนะครับนั่นนี่เลยครับทุกคนครับตัวละครของเราโคโน่ครับไม่ต้องไปเติมกันเลยนะครับทุกคนครับมาดูตัวละครกันบ้างครับนี่เลยครับนะ ว่าจะเป็นนะครับหัวโค้งหัวขาวอะไรต่างๆครับชุดทรงชุดเซ็ตครับนี่ครับหัวไก่8บิตครับตึงๆแรงๆเลยครับทุกคนครับหนวดโค้งหนวดขาวครับนะเป็นไงนะครับนะเสื้อไก่8บิตมีแน่นอนครับมาดูชุดเสื้อกันบ้างครับทุกคนสอดเสื้อของเราก็มีเหมือนกันครับนี่เลยครับเสื้อ2 3 4เป็นไงครับทุกคน2 3 4ทุกคน5 6ยังมีเปล่าครับทุกคนครับนะ5 6 7 8นะครับเป็นไงครับทุกคนโอ้โหเสื้อโครงกระดูกแล้วก็เสื้อไก่8บิตเอาเรื่องเหมือนกันครับทุกคนครับนะดูแค่นี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคาในราคา800 บาทนะครับต่อไปดูที่แฟชั่นกางเกงกันบ้างครับก็ตามนี้ครับทุกคนกางเกงเนี่ยทุกคนเดี๋ยวมันก็มาใหม่ครับนะกางเกงปีกนกเดี๋ยวก็มาทุกคนแล้วก็ชุดเซ็ตของเรามีขาวอะไรต่างๆครับแพ็กเกจตัวละครนี่ครับนะแพ็กเกจยังไม่ได้เปิดเลยนะครับแพ็กเกจตัวละครของเราบัตรเพิ่มอื่นครับได้17ลูกแก้วอีก2ลูกนั่นเองครับตัวไปดูที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับทุกคนเราของผู้หญิงแต่ภาพที่เคลลี่เลยนะครับนี่เลยครับหัวอโยปังอะไรต่างๆครับหัวครบเซตเลยนะครับหัวชุดจีนใช่ปะหลายคนพี่คะขอดูชุดจีนหน่อยค่ะนี่เลยค่ะชุดจีนค่ะนะคะนะครับแล้วก็ชุดเซตของเราครับมาดูกันที่นะครับแฟชั่นหน้ากากครับแล้วก็นี่เลยครับทุกคนครับ2 3 4แล้วก็ชุดมนุษย์ยุคหินครับทุกคนครับที่500 ซีซีใช่ไหมสาลี่500 ซีซีเขาชอบใส่ใช่ไหมแล้วก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับมาดูแฟชั่นของกางเกงกันบ้างครับกางเกงของเราเนี่ยก็นี่เลยนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นนะครับสายไฮไลท์ใช่ปะที่มันรัดรูปรัดรูปรัดตูดรัดนมอะไรต่างๆก็มีเหมือนกันนะครับน้องๆนะครับนี่เลยครับทุกคนครับนะบอกว่าเลยครับ800 บาทคุ้มค่าคุ้มราคาแฟชั่นกันบ้างครับนะมาดูคู่ตัวละครครับทุกคนครับนี่เลยครับคู่ตัวละครของเราครับก็ตึงๆแรงๆครับแล้วก็คอลเลกชันท่าทางครับท่าไก่ครับทุกคนครับนี่ครับท่าไก่ท่าดันพื้นนะครับ800 บาทครับคุ้มค่าคุ้มราคานี่ครับทุกคนครับเอาไปแอคโซนในฟรีสไตล์ได้เลยครับกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงนะครับนี่เลยครับน้องต่ายชมพูกล่องดวงใจครับทุกคนยานพาหนะนะครับแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรงฉลามบกนั่นเองครับลมชูชงชูชีพครับทุกคนนะครับภาพพื้นหลังของเรานะครับเรือแห่งความตายนะครับทุกคนครับนะสำหรับใครที่พร้อมโอนเดี๋ยวผมว่าไอดีนี้คุ้มนะครับนะพร้อมโอนก็พร้อมโอนนะครับ A ถึง Z ด้วยนะครับตาของเรามาดู skin ปืนกันบ้างครับ นี่เลยครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็น M4 ครับ AK Unicorn ครับ M14 ครับสกาคิวปิดเลิฟทุกคนลั่น2ด้วยนะครับไม่ใช่ถูกนะครับทุกคน SKS นี่เลยนะครับ M249 ครับฟาร์มัส2กระบอกครับ M8 ลั่น2ครับ M60 นั่นเองครับก็ AN94 เด้อทุกคนครับ เดี๋ยวจริงกันบ้างครับ UMP5 ครับ MP5 VS ครับทุกคนครับนี่ครับทุกคนครับ MP40 Evo ครับทุกคนไม่ต้องไปสุ่มแล้วทุกคนเนี่ยนี่ก็500 บาทเงินไทยเลยครับทุกคน P90 นั่นเอง shotgun ของเราครับก็ตามนี้นะครับทุกคนสเปซของเราสั่งกระบอก M1887 ถาวรลูกซองดีแท็กด้วยนะครับ สไนเปอร์ pistol ของเรานะครับมาลีนี่เลยครับกระทะ2รูปแบบไม่ตัดอีก4ครับแล้วก็ไม้บอลนะครับไม้บอลอีก2แล้วก็คณะถือหน้าล็อบบี้สุดเทพสุดแรฟิตของเราแล้วครับระเบิดมืออีก11รูปแบบครับทุกคนครับแล้วก็ไอวอลอีก3อันนะครับแล้วก็ตามนี้เลยครับ M79 นั่นเองครับในราคา800 บาทคุ้มค่าเวอร์มาก ID นี้นะครับทักเพจมาได้เลยโอเคครับอยู่กับหน้าสินค้า293ในราคา 1,600 บาทครับทุกคนครับหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับมาด้วยเลเวล66ไลค์1,410ขั้นสูงก็นี่เลยนะครับทุกคนซูชิอะไรต่างๆครบเซตเลยมาดูตัวละครของเราครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นโคโนชิโร่ฮิโร่อะไรต่างๆครับทุกคนครับต่อไปดูที่เขาเรียกว่าแฟชั่นตัวละครครับหัวคงหัวขาวของเราครับเซตของพี่ตรงพี่ตุลครับกล้ามดำครับนะก็มีเหมือนกันครับหัว GM เป็นไงครับทุกคนครับนะแล้วก็หมวกเอ็งหมวก F อะไรต่างๆก็มีเหมือนกันครับนี่ครับหลายคนว่าไม่มีหมวก F ใช่ปะมี นะครับมาดูแฟชั่นหน้ากากของเราครับนั่นนี่เลยครับแว่นตาของเราครับนั่นนี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแว่นตรงแว่นตาครับนี่เป็นไงนะครับ ชุดเซ็ตหน้ากากขาวก็มีเหมือนกันครับไปดูกันที่แฟชั่นเครื่องแต่งกายครับทุกคนครับสายลงอะไรถอดทรงถอดเสื้อโชว์กล้ามครับก็นี่เลยครับนะ Shadow Chaos ชุดซีซั่น4ครับเสื้อนี่ครับเอชุดสุดเท่สุดแรงของเราแล้วก็กล้ามดำครับเป็นไงครับตึงๆแรงๆเลยนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับสายไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนชุดบอลอีก4ชุดครับแล้วก็ชุดซีซั่น5ครับมาเหมือนกันครับซีซั่น5เหมือนกันในราคา 1,600 บาทใช่หรือเปล่าครับใช่ครับทุกคนครับสินค้า293นั่นเองครับทุกคนมาดูแฟชั่นของกางเกงกันบ้างครับกางเกงปีกนกกางเกง BAR1ครับกางเกงปีกนกของเราก็นี่ตึงๆแรงๆเลยนะครับทุกคนครับนะเป็นไงนะครับสายไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับทุกคนราคา 1,600 บาทครับ ดูแฟชั่นของกางเกงกันบ้างรองเท้าครับนี่เลยครับทุกคนครับรองเท้าคาร์บอนสปีดครับไปดูที่ชุดเซ็ตครับทุกคนครับกล่องของเราก็นี่เลยนะครับทุกคนอย่าโอ้เยอะมากครับแพ็กเกจตัวละครยังไม่ได้เปิดเลยครับอื่นๆของเราด้านอีก27ลูกครับลูกแก้วอีก4ลูกนั่นเองครับแล้วก็พิมพ์เขียวบัตรเป็นชื่ออีก1ใบซื้อไปเนี่ยเปลี่ยนชื่อได้เลยครับไปดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับตัดภาพที่เคลลี่เลยครับนี่เลยครับหัวคาบุกิของเราครับนะเขาบอกว่าไอ้นี่นะครับตัวละครนี้เป็นเมียของคาบุกิใช่ไหมครับนะเซต APELAPATO ของเราครับแล้วก็ผ้าพวงปิดปากนะครับหนวดโค้งหนวดขาวนี่เลยนะครับทุกคนครับนะเราไปดูแฟชั่นกันบ้าง เครื่องแต่งกายครับทุกคนครับนี่เลยครับทุกคนเสื้อซีซั่น4ครับทุกคนครับบอกเลยว่าใส่แล้วเท่ใส่แล้วแลใส่แล้วสวยนะครับนะบอกเลยสายอะไรเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับต่อไปดูที่กันที่โอ้โหเยอะมากครับทุกคนนะกางเกงกันบ้างครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงนี่ครับ CR7 ของเราครับกางเกงรัดลงรูปสีชมพูนี่ก็สามารถใส่เป็นอะไรได้นะทุกคนนะถ้าแบบว่าเราต้องทำตามเทรนด์ดีทุกคนอื่นแล้วก็ชุดทรงชุดเซ็ตครับทุกคนครับนะนี่ครับแฟชั่นของรองเท้าของเราก็ตามนี้เลยครับมาดูกันที่แฟชั่นชุดเซ็ตครับก็นี่เลยนะครับต่อไปดูที่คู่ตัวละครครับคู่ตัวละครของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนกฟินิกส์นะครับร่างไฟนะครับนี่ครับนะร่างที่เซลเลเวลที่6ครับทุกคนครับโอ้โหลิ้นพันกันแล้วคนดึกดึกเกินนะครับทุกคนนะต้องร่างกายต้องการปะทะแล้วนะครับทุกคนครับนะไปปะทะกับตัวเองครับ นี่เลยนี่ครับทุกคนครับแล้วก็ท่าทางของเราครับก็นี่เลยครับทุกคนครับท่าแดงท่าแดบท่าถ่ายรูปอะไรต่างๆครบเซตครับกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงนะครับน้องต่ายชมพู่ กล่องดวงใจนี่ครับยานพาหนะของเรานี่ครับทุกคน airboard สุดเท่ครับทุกคนนะ hyper board ครับโอ้โคตรเท่ว่ะบอร์ดนี้เท่ว่ะทุกคนเอามาจากไหนเนี่ยนะครับร่มชูชีพของเราครับร่ม Smart Blue นั่นเองครับนะเดี๋ยวนี้ทุกคนนะใคร ID Free Fire เนี่ยทุกคนมันประกวดของแรงกันนะครับเอ้ยกูมีอันนี้กูมีอันนี้กูมีปักธงกูไม่มีปักธงโอเวอร์ปักธงเอามาทำไมล่ะปักธงแล้วมึงโหดขึ้นหรือเปล่าเออไม่ใช่ครับทุกคนครับนะก็ตามนี้ครับทุกคนครับเอาดูอาวุธกันบ้างครับทุกคนครับนะนี่เลยนี่ครับมันจะเป็นนะครับ M4 ของเราครับ Scorching Sand AK นะครับนะ M14 ครับ สกาคิวปิดเลิฟลั่น2ครับแล้วก็ไททันอีก2กระบอกครับกอซ่าของเรานะครับ SK 4กระบอกครับ M249 แล้วก็ฟาร์มัส4กระบอก M8 ลั่น2ครับ M60 นะครับจารชนคนเปโลครับทุกคนทรชนนั่นเองครับ MG ของเรานะครับ UMP 7กระบอกครับ MP5 4ครับ VS นะครับ MP40 P90 นั่นเองใช้การของเราสกอนไบโอฟอร์สครับทุกคนแล้วก็สีเขียวครับแล้วก็นี่เลยครับแวสแลนครับแล้วก็สเปซอีก3กระบอกครับสไนเปอร์พูเยลโลพูม่านั่นเองครับทุกคนแล้วก็คานั่นเองครับทุกคนครับนี่เลยครับพิซซ่าของเราก็ตามนี้ครับมารีกระทะแตงโมถึงนั้นล็อบบี้สุดเท่สุดแลไม่ทันอีก9อันเยอะมากครับทุกคนแล้วก็ไม้บิดบอลครับแล้วก็คาตานะไฟถึงหน้าล็อบบี้ได้เลยนะครับทุกคนครับฟิตของเรานะครับระเบิดมืออีก2รูปแบบแล้วก็ไอวอลอีก3อันครับอาร์เธอร์ของเรามันด้วย M79 นั่นเองครับในราคา 1,600 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับโอเคครับอยู่กับหน้าสินค้า294ในราคา 1,200 บาทครับทุกคนครับหน้าโปรไฟล์มาด้วยเลเวล62ไลท์ 139 ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับไปดูกันที่ตัวละครกันบ้างครับทุกคนครับนะตัวละครของเราครับไม่ว่าจะเป็นซีโร่เคลลี่อโลกอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับทุกคนครับต่อไปมาดูที่แฟชั่นครับทุกคนนะหัวโค้งหัวขาวครับแมสเก็บทรงนิดนึงครับ นี่ครับนะเซตของนี้เลยครับทุกคนครับอสูรเมธาลาวาลีครับทุกคนครับแล้วก็หมวกองหมวกเอฟอะไรต่างๆครับทุกคนครับครบเซตเลยนะครับนี่ครับแฟชั่นต่างๆของเราครับ นะครับบางทีกินข้าวเสร็จครับก็จะเลอะนิดหน่อยนะครับทุกคนครับแล้วก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับแล้วก็ตามนี้ครับนะแฟชั่นของชุดเซตของเราครับไม่ว่าจะเป็นชุดตึงๆแรงๆเลยครับทุกคนชุดนี้ครับในตำนานนะครับนะไม่ต้องนำกลับมาขายครับชุดนี้ผมไม่เห็นนานมากครับทุกคนครับแล้วก็นี่ครับทุกคนครับไบโอบูรูอะไรต่างๆครับซูเซนซูชิครับทุกคนครับนะสิทธิ์ขั้นสูงซูชิของเราก็มีเหมือนกันครับแล้วก็นี่ครับทุกคนแรงดงแรงแดงครับกระเป๋าฮีโร่อีกครับทุกคนเสื้อของฮีโร่อีกนะครับถ้าใครไม่มีเนี่ยถือว่าพลาดนี่ครับทุกคนชุดเซ็ตของเราครับทุกคนครับมาดูกางเกงกันบ้างครับนะนี่เลยครับทุกคนครับนะเกงปิงนกต่างๆครับทุกคนเกงขาสั้นครับกางเกงชายหาดก็มีเหมือนกันครับแฟชั่นของรองเท้าของเราครับก็ตามนี้เลยนี่ครับทุกคนครับเราแต่งตัวไม่เป็นหรอกทุกคนนะผมแต่งตัวไม่เป็นหรอกนะครับนะกล่องของเราก็นี่เลยครับบัตรเพิ่มต่างๆครับอื่นๆครับนะด้าน22ลูกแก้วอีก6ลูกครับแล้วก็พิมพ์เขียวตัวนี้ครับทุกคนสกาอู้เยอะแยะมากมายครับการผ่อนชำระของเราก็ตามนี้นะครับทุกคนครับมาดูกันที่ตัวละครกันบ้างตัวละครของผู้หญิงเลยนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นเซต APELAPATO ครับทุกคนครับหัวโค้งหัวขาวอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับนะนี่เลยครับเซต APELAPATO ของเราครับก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับสำหรับใครที่ต่างๆเซต APELAPATO นะครับนะก็ แฟชั่นเสื้อครับทุกคนครับนี่เลยนะครับ เป็นไงนี่ครับเสื้อของเราก็ตามนี้เลยครับทุกคนเราบอกเลยว่าไอดีนี้นะมีดีที่ skin ปืนครับทุกคนครับผมเห็นสดี skin ปืนเนี่ยร้องว้าวเลยนะครับทุกคนครับแล้วก็มาดูกันที่แฟชั่นของรองเท้าครับทุกคนครับในเลยนี่ครับเป็นไงครับทุกคนชุดเซ็ตของเรานี่ครับคู่ตัวละครกันบ้างครับคู่ตัวละครจะตึงแค่ไหนครับทุกคนมีชิบะครับมีฟินิกครับทุกคนฟินิกเลเวล7เลยนะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อเอาไปตั้งชื่อกันเลยนะครับทุกคนใส่ได้เนี่ยไม่ควรพลาดครับนกฟินิกครับท่าดันพงดันพื้นครับทุกคนครับแล้วก็ท่าทางของเราครับท่าปาดคอท่า dab อะไรต่างๆท่ากระโดดขึ้นรถอะไรต่างๆครบเซตครับกระเป๋าน้องต่ายชมพูสุดเท่สุดแรงกล่องดวงใจครับทุกคนสมบัติมังกรนั่นเองครับยานพาหนะของเราแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรงฟอร์เชเกนบอร์ดครับใช้อีกแล้วครับฟอร์เชเกนบอร์ดใช้เยอะมากครับหัวใจของเราภาพพื้นหลังก็ตามนี้เลยนะครับนักข่าวนั่นเองครับทุกคนครับ โอ้เยอะแยะมากมายครับทุกคนครับนะมาที่รูปของเราครับทุกคนครับนี่เลยครับรูปของเรานี่ครับตาของเราก็ตามนี้ครับทุกคนครับเราไปดูที่อาวุธปืนกันบ้างครับลองว้าวเลยครับทุกคนครับ M4 ลั่น2ครับทุกคนครับแล้วก็นี่ครับโอ้ย 4เยอะมากครับ AK มังกรครับ AK มังกรขาวมังกรฟ้าเอาดิทุกคนยูนิคอร์นก็มีเหมือนกันครับ M14 ของเราครับแล้วก็สกาคิวปิดเลิฟสกาเดทันตัวนี้โอ้โหสกาคิวปิดเลิฟลั่น2ครับกอซ่า3ครับ SKS มังโอ้โหดูดิทุกคนดูดิฟาร์มาของเราครับทุกคน damage บวก2อัตราการยิงบวก2ด้วยครับอีโวอุ้ยคุ้มค่าคุ้มราคาครับ XM8 ของเรานี่ครับลั่น2ครับ M60 นั่นเองครับ MG ของเรานะครับ UMP 7กระบอก MP5 นะครับ MVS นะครับ MP40 นะครับแล้วก็ P90 นั่นเอง shotgun ของเราลูกซองไฟบรรลัยกันลูกซอง Evo สีเขียวลูกซองคาตาลิซึมสกายไลน์นะครับสเปซของเรามี2กระบอกครับแล้วก็นี่ครับ M1887 แบบว่าตัวนี้ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะแรปเปอร์แล้วก็นี่ครับทุกคนลูกซองดีแท็ครับโอ้คุ้มค่าคุณราคาในราคา 1,200 บาทก็คุ้มค่าแล้วครับมาลีของเราครับต้นก็ตามนี้มาลีกระทะ2ครับมีโนตัด4มีเบสบอล2แล้วก็คาตานะ1ครับฟีเราระเบิดมือครับทุกคนครับนะ42รูปแบบก็ไอวอลอีก3อันนะครับเอาที่ของเรามาด้วยหน้าไม้ก็มี79นั่นเองครับทุกคนแกตติ้งก็นี่เลยนะครับในราคา 1,200 บาททักเฟซมาได้เลยนะครับ